สวัสดีครับทุกคน ครับวันนี้ก็ ผมจะมารีวิวนะครับ หน้าจอแสดงผล บนเรือนไมล์ของ Yaris ตัว2020 นะครับผม ก็ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเลย มาดูเลยกันนะว่ามีกี่เมนู โดยเราจะใช้งาน จากตัว พวงมาลัย multifunction นะครับ ปุ่มด้านขวาที่เป็นปุ่มควบคุมหน้าจอแสดงผลตัวนี้นะครับ โดยให้เรากดลงครับ หรือถ้าไม่กดลงก็กดตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้มันจะมีขึ้นแถบมานะครับ อันนี้ผมใช้วิธีเรากดย้อนไปก่อนนะครับ โอเค นี่คือฟังก์ชันแรก โอเคนะครับ ดูทีนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ ก็จะเป็นตัว I นะครับ ก็คือเป็นการแสดง information หรือว่าข้อมูลการขับขี่นะครับ โดย หน้านี้จะมีทั้งหมดประมาณ4 4 4 หมวดย่อยนะครับ หน้าแรกก็จะเป็น ของหมวดตัว information ครับก็เป็นตัวแสดงผลข้อมูลทั้งหมดของระบบไม่ใช่ของระบบดิ ของการขับขี่นะครับ ก็จะมี การแสดงค่าเฉลี่ย การสิ้นเปลืองนะครับ ก็ตอนนี้ก็แสดงอยู่ที่ 13.5 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ก็เป็นการใช้งานจริงครับตอน กลับมาทำงานวันนี้นะฮะใช้เวลา 40 นาทีมาแถวๆสุขุมวิทนี่นะครับ แล้วก็มีการเฉลี่ยความเร็วเฉลี่ย พอรถติดก็ความเร็วเฉลี่ยก็จะน้อยหน่อยก็เหลือประมาณ 28 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางที่วิ่งได้นะครับ 552 กิโลเมตร แล้วก็ข้างล่างก็เป็นแสดง น้ำมันที่คงเหลือนะครับ แล้วก็มีแสดงด้านซ้ายมือก็จะเป็นแสดงองศา ไม่ฮะอุณหภูมินะไม่ใช่องศา อุณหภูมิภายนอกของรถนะครับ ด้านบนก็จะเป็นนาฬิกานะครับ เวลาบอกตอนนี้เป็น7 โมง แล้วก็มีตำแหน่งเกียร์ครับ เป็นตัว P ตัว P ตัว ก็มีตัว P ตัว N อะไรเงี้ยเวลาเราเปลี่ยนก็จะเป็นเห็นไหม ต่อไปโหมดย่อยต่อไปของ information ครับ ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลการใช้Start Stop นะครับ เนื่องด้วยยาริสตัวนี้เป็น จัดอยู่ในโหมดของรถ Eco Car นะฮะเพราะฉะนั้นรถ Eco Car ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีโหมด Start Stop มาให้ด้วย อย่างคันนี้ผมก็เปิดไว้ไม่ได้ปิดนะครับ แต่ว่าตั้งค่ามันนานหน่อย เดี๋ยวตั้งค่าไงเดี๋ยวจะไปบอกอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าใครไม่อยากเปิดไว้นะครับ อยากปิดมันก็มี เขาก็จะมีปุ่มมาให้อยู่ด้านใต้พวงมาลัยเนี่ยครับด้านใต้ปุ่ม Start นะครับ จะมีตัวนี้ อยากใช้งานแล้วก็ปิด กดปิดไปก็จะขึ้นมาเป็นที่หน้าเรือนไมล์คำว่า off เห็นไหม Start stop off นะครับ แต่ส่วนตัวผมก็ จะเปิดไว้นะครับ ไม่ค่อยได้ปิดหรอกครับ เพราะว่าบางทีมันก็ช่วยประหยัดน้ำมันเราได้นิดนึงนะ แต่ระยะยาวผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีผลอะไรกับตัวไดสตาร์ทหรือเปล่า อนาคตอาจจะปิดไว้ก็ได้ ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้เขาเปิดไว้ก่อนเขาลอง test ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างโหมดต่อไปของ information ก็ แสดงความเร็วเป็นดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ จะมีบอกความเร็วเป็นดิจิตอลแล้วก็เป็นระยะทาง ก็อันสุดท้ายก็จะเป็นแสดงหน้าจอแบบมีเวลากับอุณหภูมิภายนอก นะครับโหมด information ก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณนี้ ต่อไปเป็น eco นะครับ eco คือการแสดงข้อมูลการประหยัด ต่างๆของรถเรา ตรงนี้จะมีขึ้นว่าประหยัด 7 บาท เปรียบเทียบต่อ 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ อันนี้มันมีสามารถตั้งค่าจำนวนไม่ใช่จำนวนเนี่ยราคาน้ำมันได้ครับว่าปัจจุบันนั้น 1 ลิตรมันราคากี่บาท เดี๋ยวผมจะไปอธิบายทีหนึ่งด้านตอนท้ายคลิปนะครับ โหมดย่อยต่อไปก็จะเป็นแสดง การประหยัดต่อปีเลยนะครับ ว่าประหยัดไปกี่บาท เห็นว่าจะมีราคาบอกว่า1,500 3,000อะไรอย่างเงี้ยครับ ภายใน1ปีนะครับ ซึ่งตอนนี้รถมันเพิ่งวิ่งไปเองมาเลยไม่ใช่โล นะฮะต่อไปก็เป็นการแสดง ประหยัด1ปี ว่าวิ่งเฉลี่ยที่เราทำได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เดือนมีนาวิ่งได้เฉลี่ยมันวิ่งน้อยมันวิ่งประมาณ 7-8 กิโลเมตรต่อลิตร มันเฉลี่ยมาให้นะครับ บางทีมันได้เกินกว่านั้นมันก็ปัดลง อย่างตอนนี้ก็วิ่งอยู่ประมาณ 11 12 กิโลเมตรต่อลิตรอะไรเงี้ยวิ่งในเมืองครับ วิ่งแบบจราจรจริงรถติดๆนะครับ หน้าต่อไปก็ แสดง ว่าค่าที่เคยทำไว้ได้สูงสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่ ที่ผมเคยทำไว้ได้สูงสุดก็เนี่ยประมาณ 18 กิโลเมตรต่อลิตร วิ่งเส้นเนี่ยครับสาทรมาเนี่ยจากฝั่งธนนะฮะ จะมีบอกเห็นไหมฮะอันดับ2อันดับ3ค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 13 กิโลเมตรต่อลิตร เฉลี่ยทุกๆอันดับนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นณปัจจุบันนะครับ ว่า ย้อนหลังไปประมาณ 30 นาทีว่าเราใช้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณกี่กิโลเมตรต่อลิตร สูงสุด 30 กิโลเมตรนี่ไม่น่าถึงนะยังไม่เคยลอง 20 ยังไม่เคยถึง ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับโหมดนี้ ส่วนโหมดที่ 3 โหมดต่อไปเป็นโหมดตั้งค่านะครับ การปรับค่ามิเตอร์ก็จะมี ภาษาให้เรากด เลือกตรงกลางเข้าไปนะครับ ก็จะมีแค่นี้เลือกมาภาษาไทยภาษาอะไรอย่างเงี้ยเสร็จเราก็เลือกภาษาไทย หน่วยก็ เลือกเป็นอะไรดีกิโลเมตรต่อลิตรกับ ลิตร1ลิตรต่อ100กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยครับให้เลือกส่วนใหญ่ก็เรียกเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนี่นะครับ นี่ไงฮะ auto start stop ที่ผมบอกว่าตั้งค่า จะมีแบบตั้งตอนแรกมาเลยมันจะเป็นแบบนี้ครับแบบมาตรฐานมันจะแป๊บแป๊บมันจะดับแตะเบรกไม่ได้ดับดับอยู่นั่นน่ะนี่ผมตั้งเป็นแบบนานหน่อย หรือว่าใครไม่ชอบเลยก็ปิดไปเลยก็ได้ครับ แต่ผมยังไม่ปิดเดี๋ยวขอลองใช้มันอีกสักระยะหนึ่งก่อนถ้าไม่ work เลยผมจะค่อยปิดมัน แล้วก็ต่อไปโหมด Eco ที่ผมบอกว่า อ๋อนี่เป็นปิดรถส่วนใหญ่สตาร์ทขึ้นมาครั้งแรกมันจะขึ้นมาเป็น Eco เลยครับถ้าใครไม่ชอบมันเป็น Eco มันอื่นไปก็ปิดมัน ก็นี่ Eco Saving ที่ผมบอกว่าตั้งราคาน้ำมันณปัจจุบันนะครับ E10 ผมเติม E10 ครับ รถอีกคันหนึ่งก็เติม 20 E20 เหมือนกันเติมมา 5-6 ปีไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ตอนนี้ก็อยู่ 15.24 บาท เปรียบเทียบที่10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเอาให้มันเปรียบเทียบราคาว่าวันนี้วิ่งประหยัดหรือไม่ประหยัด ปรับความสว่าง เนี่ย ตั้งก็ตั้งไว้สว่างสุด สว่างกันไปอ่ะตั้งลดมาหน่อยแล้วกัน ต่อไปก็คำแนะนำให้เปิดไหม ผมก็เปิดไว้ วันที่นี้เราจะตั้งได้แค่วันที่จริงๆครับถ้าจะตั้งนาฬิกาตัวเนี่ยตัวเวลามัน7 โมงเนี่ยเราต้องมาตั้งที่ฝั่งนี้นะฮะ ตั้งที่ฝั่งนี้จะมีปุ่มอยู่ ยังทำมองไม่เห็นใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะจะมีปุ่มอยู่ เป็นชั่วโมงกับ minute นาทีนะฮะ ตั้งไม่ยากครับลองตั้งดูครับ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นข้อมูลการเดินทางจะมีเปิดกับปิดนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ตั้งค่าเริ่มต้นคือค่าโรงงานนะครับ โอเคหลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับมีประมาณ3โหมดใหญ่แล้วก็ มีโหมดย่อยเล็กๆน้อยๆเอาไว้ เดี๋ยวอนาคตถ้าผมมีอะไรจะมาอธิบายเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะลองลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่เพิ่งออกมาแล้วยังงงกับเมนูนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ